ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับโต้งอีกครั้งนะครับในส่วนของตัวเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับ เพจสำรองของเรานะครับก็เป็นเพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหาว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราจะอัปโหลดนะครับคลิปใหม่ๆให้ชมทุกสัปดาห์นะครับครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวมีดหัวตัดนะครับมีดหัวตัดนะครับ ตัวนี้เป็นปอกหนังวัวแท้นะครับเป็นหนังวัวแท้นะครับ นะครับ ร้อยในส่วนของตัวหูเข็มขัดได้นะครับพกพานะครับเข้าสวนเข้าไร่เข้าป่านะครับ ดีมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทดสอบกันด้วยนะครับทดสอบ ความคมนะครับ การกินเนื้อไม้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับเป็นปอกหนังวัวแท้นะครับ สวยงามนะครับ ก็เราเดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกันนะครับ ครับ เป็นมีดในส่วนของตัวหัวตัดนะครับเหล็กแหนบแท้นะครับทิ้งผิวนะครับ สวยงามนะครับ คมมากนะครับ คมแล้วก็ค่อนข้างจะหนาใช้งานหนักได้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ สันหนาอยู่ที่ เจ็ดถึงแปด มิลนะครับดูนะครับสันค่อนข้างหนามากเลยนะครับ หนาแต่ว่าคมมากนะครับ คมกริบนะครับ ใช้งานหนักๆกันไปเลยนะครับ เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกด้วยใช้งานหนักได้ด้วยนะครับ ครบสูตรครบเซตนะครับท่านไหนที่ชอบทรงนี้แบบนี้นะครับ ก็ต้องรีบจัดหาไว้นะครับตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ชุดนี้มีว่างอยู่สองเล่มนะครับ หรือถ้าท่านไหนสนใจสั่งนะครับก็ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็ตีให้ได้แล้วเสร็จนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปทดสอบกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองทดสอบนะครับ ฟันไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ แข็งหนาบึกบึงมากนะครับ ครับดูร่องรอยบาดแผลนะครับ